สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการเชื่อมต่อ Facebook Page นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครนะคะสมัครใช้งานมาเป็นครั้งแรกเนี่ยทุกคนนะคะก็จะได้ทำการเชื่อมต่อเพจไว้ตั้งแต่ตอนที่สมัครครั้งแรกอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่สมัครใช้งานKaojaoมาเป็นระยะหนึ่งสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะเชื่อมต่อเพจใหม่ๆนะคะ เราอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆ มีเพจใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วอยากจะมาทำการเชื่อมต่อกับKaojaoเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่า 1 บัญชี Account ของKaojaoเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ไม่จำกัด Facebook Page เลยนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ sign in แล้วก็เข้ามาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้านี้เนี่ยก็คือหน้ารวมเพจทั้งหมดนั่นเองค่ะ ที่เราได้ทำการเชื่อมต่อกับKaojaoไว้ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนลงมาจนสุดเลยนะคะ จะเจอกับปุ่มบวกตรงนี้นะคะ กดไปที่ปุ่มบวกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะระบบเนี่ยก็จะขึ้นเพจที่เรานะคะเป็นแอดมินนั่นเองนะคะ Facebook ของเราเนี่ยจะต้องเป็นแอดมินของเพจนั้นด้วยนะคะ ระบบถึงจะขึ้นโชว์ตรงนี้เข้ามานะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่เป็นแอดมินแล้วเนี่ยแต่ว่าเพจมันยังไม่ขึ้นเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะคะ มันมีหลายปัจจัยด้วยเช่นกัน ให้เพื่อนๆนะคะมาคลิกตรงนี้เลยนะคะ มองไม่เห็นเพจคลิกที่นี่นะคะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมที่ทำให้ระบบเนี่ยมองไม่เห็นเพจนั้นๆนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคิตตี้มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ด้านบนนะคะก็คือเพจที่เรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนั่นเองนะคะ และด้านล่างเนี่ยก็คือเพจที่เราได้ทำการเชื่อมต่อกับKaojaoไว้แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคิตตี้นะคะจะมาลองเชื่อมต่อ1เพจนั่นเองนะคะ ให้กดปุ่มเปิดนะคะ ให้เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการ refresh นะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเพจให้เรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนลงมาด้านล่างดูนะคะ นี่นั่นเองนะคะ ก็คือเพจที่คิตตี้เพิ่งเชื่อมต่อไปนะคะ มันขึ้นมาในระบบแล้วนั่นเองค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตไอคอนด้านล่างนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือไอคอนที่แสดงสถานะการเชื่อมต่อนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเพจนี้นะคะ เชื่อมต่อไปแค่ Facebook แล้วก็ Messenger เท่านั้น Instagram แล้วก็ Line Official Account เนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะลบเพจนะคะ เราไม่ได้ขายของชิ้นนี้แล้ว เราไม่ได้ทำเพจนี้แล้ว อยากจะลบออกจากการเชื่อมต่อกับKaojaoก็ทำได้เช่นกันนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตไอคอนตรงนี้เลยนะคะ เป็นรูปถังขยะนะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ มันจะขึ้นว่าให้ยืนยันรายการการลบนะคะ เราก็กดใช่ได้เลยนั่นเองค่ะ แต่นี้เดี๋ยวคิตตี้ไม่ลบเนาะ โอเค จากนั้นนะคะคิตตี้อยากให้เข้าไปในร้านค้าของเราค่ะ การเชื่อมต่อนะคะเราสามารถเช็คได้แน่ชัดอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองนะคะ นั่นก็คือตรงนี้เลย ตรงเมนูการเชื่อมต่อนั่นเองนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ระบบนะคะก็จะขึ้นช่องทางนะคะที่เราได้เชื่อมต่อไว้เหมือนด้านหน้านั่นเองนะคะ เราสามารถมาเช็คได้ตรงนี้เช่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยเรานะคะเชื่อมต่อ Facebook ไปแล้วนั่นเอง ระบบก็จะขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับช่องทางอื่นๆที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ เราก็สามารถมากดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ระบบนะคะก็จะขึ้น Instagram นะคะหรือว่า Line Official Account ของเราให้ทำการเชื่อมต่อนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และการลบร้านค้าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเข้ามาที่เมนูตั้งค่าร้านค้าได้เช่นกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ จะเจอคำว่าลบร้านค้านี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มลบนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เหมือนด้านนอกเช่นกันค่ะ เอาไปทดลองใช้กันดูนะคะ